ผมเลยเลี้ยงแขนงเลี้ยงอะไรไว้ทั้งหมดและยอดกำลังนี่ยอดกำลังแตกกำลังแก่ขึ้นลามขึ้นถึงยอดแล้วครับทีแรกใบตอนยอดเนี่ยจะเป็นก้านธูปแบบนู้นก่อนนะครับเขาเรียกว่ายอดแห้งก้านธูปครับ
อ๋อ เตรียมตัวตาย
ครับเตรียมตัวตาย
ใส่เกลือจืด4 เดือน
4 เดือน ใบปิดใบดำตึบเลยครับนี่แขนงใบตึบพอใจครับพอใจมาก
พอใจ พอใจมาก
แล้วก็แผล
ทุเรียนที่เป็นแผล
ครับ
เอาเกลือจืดผสมน้ำพ่น
ครับ
แล้วหาย
หาย
เหมือนหมอเย็บแผลเลย
ครับชาวสวนน่ะส่วนมากจะเข้าตอนเช้าพอเช้าแล้วปั๊บพวกเนี้ยมันจะคายน้ำมาต้นเนี่ยจะเป็นน้ำเยิ้มแต่ตอนนี้แผลมันแห้งผมเข้ามาตอนช่วงเช้าผมมาดูมันก็แห้งครับ ไม่มีน้ำเยิ้มออกมา ใบมันใหญ่สุดเลยครับมันเหมือนก็ใช้ธาตุอาหารทั่วไป แต่ตัวนี้เราลดต้นทุนลงมาได้เยอะครับ ผมลดต้นทุนจริงๆ
ก็ไม่ได้อยากให้เชื่ออยากให้พี่น้องใช้ท่านใช้ของผมท่านซื้อไปเท่าไหร่ก็ช่างไม่ได้ผลผมคืนเงินให้ครบพร้อมกับดอกเบี้ยที่เสียเวลาไปให้จริงๆครับ
ลูกไม่สวยอะแล้วผมเอาเกลือจืดไปวานเนี่ยลูกเนี่ยมันตัดลูกไปรอบแล้วนะ
นี่
เดี๋ยวมันรอบที่สองมันเนี่ยแล้วรอบที่สามกำลังแฟนดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นน่ะ
ครับนี่คือ
ตอนมีสามรุ่นน่ะ
พี่ศักดิ์กล้าการันตีเลยว่าที่ลูกมันสวยนี่เพราะเกลือจืด
ลูกมัน ก็ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยอ่ะ
สุดยอดนะครับเนี่ย
ตอนเนี้ยผมว่ามันตายโดยซ้ำเนี่ยตอนนี้
นี่ได้ยินจากปากอย่างเงี้ยชื่นใจ
ตอนเนี้ย
นะครับ
ตัดลูกไปประมาณ37ลูก
ต้นนี้ตัดไปแล้ว37ลูก
37ลูก
คิดว่าตายแน่
ตายแล้วก็ยังมามีลูกแฝง
แล้วก็ยังมามีลูกเสริมอีก
เนี่ยหลุด
แต่ว่านี่ถึงพอใจเกิดจุดนี้ไปเดือนนึงก็พุ่มเลยว่ามันมีขานี่ปวดนี่มันไม่แก่กี่วันมันก็เตะหยด นั่นผมนี่
ยอดผง
กลัวกันเนี่ย เดี๋ยวนี้มันไม่รุ่นเลยเนี่ยนะเป็นต้นเป็นก้อนน้อยนั่นเลยนะจ๊ะ
ใส่เกลือจืด ครัวเหนียวหลายๆส่วนก็บอกว่าครัวมันเหนียวมากอันนี้เรื่องจริง
เนี่ยมันปกติมันจะรุ่นกว่านี้ไหมเดี๋ยวมันจะเคี่ยวหมาแล้วแต่นี่นั่นเลยแต่ไม่ใช่นี่นะจ๊ะว่า
รอกรถอยู่เลยนะ
ถ้าว่าอันจริงๆมันจะบัดมา เนี่ยไปเลยเนี่ยตามมันบัดมันไม่จะมัน
ไม่ล้น
นะเป็น
นั่นนะ
ดินฟ้าอากาศกันนะ
ครับ
โอ้สุดยอดเนาะ
นั่นมันก็ปกติมันก็จะ หักใจโอ้ไปมั่งมันนี่ปกติแต่ว่ามันบัดนะมันจะมีวิ่งเปล่าติดอยู่เลย นี่เลยแต่เป็นวิ่งเปล่าไม่มีเนี่ยแต่ว่าอะไรซึ่งเนี่ยมันก็จะเรียกแบบเนี่ยแต่มันบัดใช่ไหม มันจะเรียกเป็นการแต่มันเนี่ยแต่นี่มันน้อย
มันไม่รุดเลยครัวมันเหนียวเหนียวปึ๊ด
อันนี้ต้นอะไรแม่เนี่ย
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนมันจะตายใช่ไหม
มันจะตายอยู่แล้วค่ะ
เนี่ยเป็นคำพูดของคนอายุ81
ใบหนา
ครับเนี่ย
เมื่อก่อนตาย ใบนั่นเนี่ยกิ่งนี้ต้นก็จะแตกร้าวเลย
แม่ชี้เลยว่าอันนี้
ต้นเนี่ยจะร้าวไปเลย
เอาเกลือจืดมาใส่เนาะเนี่ยยังมีรอยเกลือจืดอยู่เลย
ผสมน้ำสาดผสม
ทุกอย่าง
บ้างอะไรบ้างก็ผิวก็ดีขึ้นนะ
แล้วก็ใบก็แข็งแรง
แข็งแรง
แม่ว่าดีไหมเกลือจืดอ่ะ
ดีค่ะ
ดีคน
เยอะเลยค่ะ
ดีเยอะด้วย อ๋อ
ต้นนี้ใช่ไหมครับใส่ตะเกียจืด
ใส่เกลือจืด
เดี๋ยวให้พี่ถึกทดลองเนี่ยวิธีสาธิต
เราก็หว่านเนี่ยเราก็หว่านอย่างเงี้ยเนี่ยหว่านอย่างเงี้ยครับเนี่ย
หว่านให้รอบต้นใช่ไหมครับ
หว่านให้รอบต้นอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวพอเราให้น้ำแบบเนี้ยมันก็จะละลาย
อ๋อ
เดี๋ยวดูครับเนี่ยมันจะละลายแบบที่ว่า
นี่
เราใช้เพราะว่าทีแรกผมก็กลัวมันจะเป็นตะกอนเป็นอะไร
มันละลายหมดเนี่ย
ละลายหมดครับ
ละลายแล้วน้ำเราก็ราดได้
ใส่โคนมะนาวครับดู เนี่ยไม่มีว่าจะเป็นตะกอนมากมายอะไรเลยครับเนี่ยเดี๋ยวพอนั่นเดี๋ยวชุดนี้โดนน้ำอีกทีก็ละลายไปหมด
ครับโดยปกติแล้วทุเรียนต้นนี้ถ้าเป็นคนทางจังหวัดจันทร์หรือว่าจังหวัดระยองเขาจะบอกค่อนทิ้งวันนี้ผมต่อสู้กับทุเรียนต้นนี้นะครับพี่น้องอาจจะเคยเห็นยาหมอแสงที่รักษาคนมะเร็งไม่มีโอกาสรอดแต่ก็ยังรอดได้วันนี้เกลือจืดผมก็จะมารักษาต้นทุเรียนต้นนี้ให้พี่น้องดูไม่เกิน1 เดือนหรอกครับเดี๋ยวรู้เรื่องเราไม่เสียดายของครับเพราะเราต้องรักษาคนด้วยยาแรงนิดหนึ่งบางคนบอกเฮ้ยทำไมถึงใส่เยอะจังก็มันจะตายแล้วใส่น้อยมันจะรอดเหรอ
วันนี้ได้มาอยู่ที่ตำบลท่างิ้วอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังได้มาส่งเกลือจืดชุดที่2แล้วผมได้มาดูผลจากที่ได้มาใส่เกลือจืดต้นทุเรียนต้นนี้ที่ตายแล้วแล้วผลสรุปใส่ไปผลสรุปว่าฟื้นแตกใบกลับมาฟื้นอีกทีนึงด้วยของผลเกลือจืดของท่านนายกประดิษฐ์เนี่ยครับแตกใบดูครับแตกใบจากที่ไม่มีใบเลยของเกลือของท่านนายกประดิษฐ์ดีจริงๆครับวันนี้ได้ผลเกินคาดครับ